สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานอีกลำหนึ่งนะลำนี้ก็จะเป็นตัวหลังคาเตี้ย Hiace นะ ตัวนี้มาจากสภาพเดิมเลยนะ เดิมโรงงานเลย สูงมาเลย จัดให้ทั้งลำเลยนะ วันนี้จัดอะไรบ้างนะก็คือ จัดทรงก่อนช่วงล่างทำที่ Vanshop ทั้งหมดนะครับคันนี้ก็คือ ช่วงล่างแบบโหลดเตี้ย เน้นใช้งานข้างในนั่งได้จริง ๆ นะ แล้วก็พอดีซุ้มเลยเห็นไหมยางนี่คือพอดีซุ้มเลย ทั้งแหนบโช้ค วอลคาซีแล้วก็ตัว คันโคลงหน้าหลังลูกหมากนะครบเซต แบบนี้เลย สวยแบบนี้นะ แล้วขับได้จริง วิ่ง106สบายสบายๆเชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวดูคลิปกัน เบรกนะครับ หน้าหลังก็คือตัวนี้ ใช้เป็นเบรกปั๊มเดิมนะ แต่ว่าจานเป็นจานซ้อร่องแล้วก็ เป็นผ้าเบรกซิ่ง ตัวนี้หนึบแน่นข้างหลังเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วนะครับ ก็เป็นดัมเบรกมาดูกันต่อมีอะไรบ้าง ไล่มาจากข้างบนก่อนเลย ก็คือตัวกระจก เราสไลด์มาแล้ว <laughs> เร่งเร่ง กระจกนะครับ กระจกมองข้างเป็น Vaillanti นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ ตัวเป็นรุ่นโฉมใหม่เลย เวลาเปิดไฟหรี่นะครับ มันก็จะติดทั้งข้างบนทั้งล่างอันนี้ตัวรุ่นใหม่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเปิด ไฟเลี้ยวมันก็จะวิ่งกระพริบแบบนี้นะ ตัวนี้มีโลโก้ Vaillanti ข้างในก็คือจะเป็น ตัว กระจกตัดแสง Vaillanti เหมือนกัน มีไฟเลี้ยว ในกระจกด้วย ตัวนี้ก็คือ ฟิล์ <coughs> มกระจกบานเรียบทั้งหมดก็คือติดตั้งที่ Vanshop จะสังเกตได้ว่าจะออกสีชาๆนะ ทำไมถึงเลือกสีชาๆให้ลูกค้า เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นสีดำนะครับ แบบนี้ contrast ของสีดำกับสีชาเนี่ย สีชาถ้าเป็น clean แบบเนี้ย ผมมองว่ามันดูพรีเมียมมันดูเป็นญี่ปุ่นมากกว่า ดูแบบสว่างกว่านะครับ ดูสว่างมากกว่า ตัวนี้ก็คือจะเป็นสีชานะครับ นี่กระจกก็จะเป็นสีชาแบบนี้ บานเรียบเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบานเรียบรอบรอบคัน มากันต่อไฟหน้าลูกแก้ว ไฟหน้าลูกแก้วอันนี้ก็คือเป็นไฟหน้าลูกแก้วแท้ Ballard แท้ปลั๊กใหญ่นะครับ แท้บอกแท้นะ เพราะว่าตัวนี้ต้องถ่ายรูปให้ลูกค้าดูว่าเป็นปลั๊ก ใหญ่จริงๆ แล้วก็เป็นตัวตรงรุ่นของเขา ไฟเลี้ยววิ่ง นี่ ข้างหน้าก็คือเป็นแบบนี้นะ ไฟสูงเป็น LED Osram ไฟต่ำก็จะเป็นตัว LED ของเขาอยู่แล้ว ข้างบนสว่างมากๆ เดี๋ยวอินเสิร์ตภาพให้ดูว่าเปิดกลางคืนเป็นยังไง พร้อมปรับระดับ 11 ระดับนะ ข้างล่างนี่อย่างเฟี้ยว ข้างล่างนี้เป็นตัว ตัดหมอก Gen 7 นะครับ ตัวนี้ญี่ปุ่นมีนะ นี่ใครใส่2ขีดอยู่ตัวที่ญี่ปุ่นไม่มีมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้นะ เพราะว่าตัวนี้ใหม่ล่าสุดนะครับ มาจอกยุ่นๆแบบนี้เลย นี่ ไล่ลงมาก็จะเป็นล้อ ตัวนี้ก็เป็นล้อสีขาวนะครับ รัดด้วยยาง Bridgestone ทั้ง4ล้อเลยเท่ากันทั้ง4ล้อออฟเซ็ตตรงรุ่นรถตู้เลยนะ อย่างเฟี้ยว มาต่อกันด้วย ไฟท้ายวาเลนติ ตัวนี้นะ ไฟท้ายวาเลนติตัวนี้เป็นตัว Sigma นะครับ เป็นตัว Sigma ถามว่าพิเศษยังไงนะครับ มีโลโก้ตรงนี้ด้วยนี่ พิเศษยังไง เดี๋ยวกดให้ดู ตัวนี้นะเป็น Ultra Sigma นะครับ กดล็อกนะครับ พอกดล็อกปุ๊บไฟเขาจะวิ่งขึ้นแบบนี้แล้วก็ดับ กดปลดล็อกนะครับ ไฟเขาจะ วิ่งแบบนี้นะปึ๊บ แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ โคตรเฟี้ยวอ่ะ ตัวนี้เป็น Ultra Sigma นะครับ ไอแซดนี่แหละ ข้างบนก็เป็นวาเลนติเหมือนกัน ตัวนี้ เป็นไฟทั้งไฟหรี่ไฟ เบรกนะ เป็นของวาเลนติ เป็นสีเลย สีแดงเลย ปกติถ้าเป็นเดิมติดรถนะ จะไม่มีหรี่นะครับ มาด้านข้างก็ปลดล็อกครับ เฟี้ยวว่า ปกติจะไม่มีสไลด์ไฟฟ้านะ คันนี้สไลด์ไฟฟ้านะครับ มีปุ่ม เปิดปิดตรงนี้ด้วย มีเซ็นเซอร์ทุกจุดนะครับ เก็บเข้าเนียนกริปมาดูข้างในกัน เอ๊ะอย่างเฟี้ยวอ่ะ ข้างในนะเบาะ เอาผ่านะ ตัวนี้วางรางใหม่ทำพื้นใหม่นะครับ สามารถเลื่อนเบาะซ้ายขวาได้ ตัวนี้นี่คือแบบ ฟังก์ชันนี้ ใช้รถครอบครัวได้เลย แล้วนั่งได้จริงๆนะครับ ผมไปนั่งเทแล้วนี่เฟี้ยวเลย เลื่อนได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ มีที่รองน่อง เลื่อนหน้าเลื่อนหลัง เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ปึ๊บปรับได้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา นี่ แล้วก็มีที่เท้าแขนตัวนี้ เอียงนอนได้ปึ๊บ นี่ อย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยว หล่อๆแบบนี้เลย Vanshop จัดการให้นะครับ ตัวนี้ก็คือเบาะด้านหลังเป็น4เราสามารถข้างหลังนี้ทำเพื่อให้ปลดแล้วก็ ขนมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยนะครับ เอาออกแล้วขนมอเตอร์ไซค์ได้ด้วย นี่ตอนปิดนะ ตอนปิดไม่ต้อง ดึงให้เสียมือนะ กดอย่างเดียว เจ้าของบอกต้องกดต้องกด ดึงไม่เฟี้ยวนะต้องกดปุ่มเอาข้างหน้าจะเป็นตัวนี้เดิมจะเป็นเบาะ ตัวนี้ถ้าเป็นหลังคาเตี้ยในเบาะมันจะไม่ได้แยกเป็นแบบนี้นะอันนี้เราเบาะแยกซ้ายขวาเลยแล้วก็สามารถสไลด์ได้ที่สำคัญตรงนี้ก็คือมีพนักแขนพนักพิงไม่เมื่อยด้วยแล้วก็ดูความพรีเมียมดูความ VIP ข้างในนะ หรูหราแบบเรียบๆเนี่ย สไตล์เราอยู่แล้วนะครับไม่ต้อง เวอร์วังอลังการแต่ให้มันเปิดมาแล้วมันดูเฟี้ยวสไตล์นี้เลย นี่นะครับนั่งสบายๆวิ่งจากเชียงใหม่ไปสุราษฎร์นี่ ชิลๆนะครับบอกได้เลยว่า จัดให้ อ่ะดูด้านในฝั่งนี้ ข้างในก็คือคันนี้มีใส่กล่องนะครับแล้วก็ ทำเครื่องมากำลังดีนะครับควันไม่ดำ ท่อไม่ดังกำลังเฟี้ยวนี่ วัยรุ่นต้องแบบนี้เลยนะ นี่ก็คือเป็นตัว ปรับ ไฟหน้าสูงต่ำตัวนี้ก็ ปรับเปิดปิดประตูสไลด์ ข้างหน้าก็จะเป็นพวงมาลัยโมโม่ นะครับประตูสไลด์ก็สั่งหยุดได้นะ สั่งปิดได้ สั่งหยุดกลางบานได้เลย ด้านหน้านะกระจกตัวนี้ก็คือเป็น OEA เป็นยังไงนะกดล็อกนะครับ วิ่งขึ้นแบบนี้แล้วก็ปิดนี่โคตรเฟี้ยวอ่ะ อย่างเฟี้ยวเฟี้ยวจริงๆอ่ะพามาดูรอบๆอีกทีหนึ่ง วันนี้จะไล่เร็วหน่อยหนึ่งนะ ทำเวลา รอแป๊บหนึ่งครับพี่ สักครู่สักครู่ นี่นะครับ ก็ จะเป็นภาพรวม แนวกว้างๆ โดยรวมหล่อมากหล่อมากๆนะครับแล้วก็ช่วงล่างที่ทำที่เราลองกลับไปใช้ดูถ้าเกิดว่าชอบ หรือจะให้ปรับปรุงตรงไหนบอก เรามี service หลังการขายรับรองคันนี้ ไม่กระแทกไม่กระทันเมื่อกี้เหยียบละ160สบายสบายชิวๆเลย ใครอยากได้หล่อๆแบบนี้ทักเจ๊ไก่อะไหล่เสก จัดให้นะครับ จบสวย